ตาเริ่มเดิน
เป็นไปหาหรอก
อาบทิ้งแล้ว ตาจะเดินไปเอาไอโดซี่ เดินได้ไหม โอเค หยิบให้คุณหมอดูหน่อย ไหนคะ ใช้อะไรเนี่ย 2 วัน โอ้โห เก่งมากเลย เดินต่อ สุดยอดแล้วค่ะ ปกติก็เดินไม่ได้เลย ไม่กล้าปล่อยมือเลย ไม่มั่นใจ ยาลายยาก็ได้ เราก็ต้องเห็ดเลือดมันเนาะ ออกกำลังกาย เก่งมาก
เพื่อนไปห้องน้ำอะ มันจะ
เหนื่อยแล้วตา